เอาละครับวันนี้เราจะมาเล่น part สองกันต่อ ซึ่งวันนี้จะมาไอเจ้าไอเฮียนี่ตัวเดิม คนเดิมๆเจได ถือเจไดมาแล้วข้างนอกเราจะมี
อย่าตีกูนะอย่าตีกูนะอย่าตีกูนะ
นี่ครับ มีของดีมาแล้ว เสกมา
อ่า เพื่อการดำรงชีวิตนะ ขอเสกนิดนึงนะว่า multi survival นี่คือ คือในเนี้ยหาอาหารยากมากนะฮะ คือต้อง
ต้องไปดู เอ็น พี ซี เอาอย่างเดียวพอ
ครับ
นะอยู่นู่นนะ
เพราะว่าเราหาเมล็ดไม่ได้เลย
แล้วบ้านหลังนี้เราก็สร้างไปเยอะแล้วมั้ง เราเตรียมพร้อม
มันมันก็เท่าเดิมไม่ใช่เหรอ
เท่าเดิม
คุณจะไปทำอะไรต่ออะ
สร้างสองชั้นสองมั้ง
สร้างชั้นใต้ดินแล้วกัน
โอเคเรามาตัดไม้ โอ้ยเดี๋ยวขอเวลาครับไอ้นี่ก่อน
ตัดไม้กัน ผมเออผมผมคาบไปให้แล้ว เดี๋ยวผมคาบไปให้ครับ
โยนมาให้โยนมาให้เลยอืมเร็ว
อ่าอันนี้
อ่ะเอาไป โอเคมาตัดเอง นายคุณนายคุณเมืองจบ แบ่งหน้าที่กัน เดี๋ยว protect เมืองเองมั้ง โอเคความจริงก็จะถ่ายในเซิร์ฟเวอร์ใหญ่
เออถ้าเกิดเราเราเราจะเอาแขกรับเชิญเข้ามาเราคงต้อง protect ก่อนนะฮะ เพราะว่าอาจจะมีเกียนนะครับ
ไม่มีหรอกครับ มีแต่คนมีสกายที่ผมจะเอาเข้ามา
เฮ้ย เอาไงครับ ต้องมีสกายนะฮะ ไม่งั้นคุณอดทันทีนะครับ
เซิร์ฟเวอร์ผมถึงจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ฮามาชิแต่ก็มีกฎนะ เนี่ย
เซิร์ฟเวอร์ฮามาชิไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
อ่า
คนทำต้องเก่งนะ
แต่นี่มันเล่นแบบธรรมดาขี้เกียจสร้าง map ถ้าเปิดนี่คือ โอ้ ต้องรับสภาพกับคอมตัวเองด้วยตอนนี้
คอมกาก
เพราะ กากบ้านแกดี ทำจริงไม่กากหรอกนะ เน็ตคอมเร็วมาก โลเร็วง่าย
เน็ตกากครับ
เน็ตกากนั่นแหละจบเลย
คอมเร็วเน็ตกาก
เลยตัวเดียวครับเน็ตกากจบ
โอ้แม่งฮะ
เน็ตกากเนี่ยแหละทำตัวแหลกเลย ขนาดไทยด้วยแฟบยัง อือจะพูดว่าไงดีวะ
ถ่ายด้วยแฟบ ถ่ายด้วยแฟบ
ถ่ายด้วยแฟบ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 อือไก่จัดกาก
เฮ้ยจะสร้างบ้านใต้ดินตรงไหนดี
นายทำชั้นใต้ดินไปเหอะผมมาตัดไม้อยู่เนี่ย ตัดไม้เพิ่มเติมอยู่
ต้องเอาไฟเข้าไปด้วยครับ
Minecraft Street Life Part สาม ต้องคิดอยู่ เนื้อเรื่องพลอตเซิร์ฟตัวเซิร์ฟเวอร์ที่จะถ่ายทำก็เสือก lag ชิบหายอีก
แหลกมากครับ
เพราะเนื่องจากว่าผมไปคุยกับแอดมินแล้วเขาบอกว่า
เดี๋ยวไม่พอ
ยังไม่รู้เลยเขายังไม่รู้เลยเป็นเพราะอะไร
ปักอินเยอะจัดครับ
สงสัยต้อง เราต้องช่วยกันส่งแนะนำข้อเสนอ เซิร์ฟเวอร์นั้นคือ เซนเซอร์ไม่บอก เดี๋ยวคนเข้าไปเราชิป
เยอะเดี๋ยวกินเยอะ
กลัวแบบว่าเรามีพอมีคนเริ่มเข้ามารู้จักเราเข้าไปซัวเลยแน่นอน ซวยบรรลัย
วันอะไรนะ
เซิร์ฟเวอร์ท่านอาจจะเซิร์ฟเวอร์แอดมินเขาอาจจะแบบอือกูร้องไห้ดีกว่าไหมแม่งคนเข้ามาเยอะเกินไปแล้ว lag หมดเลย เซิร์ฟเวอร์เขารับคนน้อยก็ดีแล้วครับโอเคตอนนี้ผมมีไม้ทั้งหมด โอเคขอเช็คก่อนแล้วจะเงียบทำไม
อยากเงียบครับ
อย่างเงี้ยเมื่อกี้เล่นเล่น alert กันว่าจะถ่ายแต่พอถ่ายปุ๊บไปเลย หลุด
แหลกครับ แหลก
ไม่แหลกครับหลุด ผมนี่แหละหลุดถ่ายเมื่อไหร่หลุดเมื่อนั้น
ไปเดี๋ยวไป
จบ happy ทั้งสองฝ่าย
happy ครับ happy ต้อง happy ทั้งสองฝ่ายแต่ happy สามฝ่ายไม่ได้ไง
happy สามฝ่ายครับเล่นกันทำบอลของ เอ็ม ซี จี อาร์ มาไปเลยครับสามหนุ่มสามหนุ่มเนื้อทองหลุดทั้งหมด ไปคนเดียว
โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรมันหล่นมาสักกำเบาะ
อือ
นั่นก็ทำต่อ
ซึ่งแม็กทอนาโดเป็นเพียงเด็กใหม่ที่เข้ามาครับเด็กใหม่ที่เข้ามาในกลุ่มพวกผมนี่แหละ และกำลังจะไปอยู่กลุ่มและกลุ่มผมจะกำลังจะไปรวมกลุ่มกับ เอ็ม ซี จี อาร์ ของ X Shot ศูนย์หนึ่งนั่นแหละครับ
เอาละยุบ channel ละ
มึงก็พูดด้วยดีเซน
ล้อเล่นล้อ ล้อเล่น
ก็คือพวกพวกเรากำลังจะไปรวมตัวกับกลุ่มนั้นครับกลุ่มใหญ่ๆเลย
เหมือน อี เอ็ม พี เลยว่ะ อี เอ็ม พี คนเยอะกว่านะ
อี เอ็ม พี คนเยอะก็
อี เอ็ม พี คนเยอะกว่า
อี เอ็ม พี ของนี่ไงครับ ของรอเบเกอร์
คาเบเกอร์
ของเราจะเป็นเอ็ม
อี เอ็มพี
ซี จีอาร์
คอร์
ครับ
สมาจากเยอะจริง
มีคนสนใจเข้าทีม เอ็ม ซี จี อาร์ เอ้ยไม่ให้สนใจเข้าทีมของท่านออยอยู่แล้วล่ะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่แบบ ไม่อยากพูดเดี๋ยวกลายเป็นว่าไปทับถมเขาอีก
ทางเถอะ อ่ะ
เราไม่อ้างพี่ออยในคลิปเนื่องจากว่า ไม่รู้ดิยังไงอะ
จะด่าเรานะว่าเราเอาพี่ออยมาเนี่ยเอาเลียนแบบพี่ออยเขามานะ
นั่นแหละ แต่พวกเราไม่ได้เลียนแบบครับพวกเราก็ ไม่มีอะไรทำอะการบ้านก็เสร็จไปแล้วก็เอางี้แหละจบเลยมาทำมานั่งเล่นแคสกันดีกว่า ใช่ไหมครับทันเซน ไอ้ดากอน
อ่าครับ ครับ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  เธอคนเลยต่อดิ
มันจริงๆอะคือ การบ้านเพิ่งเสร็จไปครับเมื่อกี้ วันนี้การบ้านไม่มีของผมส่วนเซนทำเสร็จไปแล้วมั้ง
อ่า
ของผมไม่มีเลยอะเพราะว่าวันนี้ครูให้ทำงานในชั่วโมงตลอดไม่มีการบ้าน
ใช่ผมคือชอบทำบ้านตอนเช้าครับ
ไอ้นี่
ชอบทำกันบ้านตอนเช้าครับยอมรับครับ
ตื่นมาทำเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไปทำที่โรงเรียนครับ
นั่นไง ไปรอเพื่อนจบ
ครับนิสัยของเองครับ
ใช่ไหมชิมิชิมิชิมินั่นไง เหมือนผมมหนึ่งไม่มีพีท ตอนนี้ผมอยู่มสองเซนก็ม มอะไร ในมอะไรเซนเงียบทำ
ปีหนึ่งอะเด็กกว่าท่านปีหนึ่งเองโอ้
แต่ว่าอยู่มหนึ่งนั่นแหละ ถือเป็นรุ่นน้องเหมือนกันแต่ว่าอายุห่างกันตั้งปีแต่ปัญหาคือทำไมคนที่ฝีมือบางมีฝีมือบางคนอย่างเช่น ไม่ใช่คนใน YouTube นะในคนในเว็บไซต์อะ แม่งทำแอนิเมชันเก่งชิบหายแต่อายุพอมาดูจริงๆนี่ ตึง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  คงรู้สินะครับว่าท่านเซนผมพูดว่าอะไรท่านเซนรู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ผมไปตบแม่งเลยดีมากมันไส้ ตบด้วยดาบตบด้วยดาบเหล็กนี่แหละ
อย่าอย่าอย่า
พลังเจได เนี่ย ถอด texture pack นี้ตรงนี้แหละเพราะมัน ขนาดเป็น Call of Duty นะแต่ว่ามีพลังเจไดด้วยนี่
เฮ้ยสายบั๊กเรียบร้อยอยู่เพชรกู
เนี่ยเป็นไงอะเฮือเนี่ยเนี่ยพลังเจไดโอเคครับ ไร้สาระมาพอแล้ว
เจไฟครับเจไฟ ถ้าถ้าเกิดได้พิษนันติวมาปุ๊บมันมันจะกลายเป็นพลังเจไฟทันทีนะครับเล่นเจไดปุ๊บจะไปจะเป็นเจไฟครับ
เจไฟ เผาขน เจไดออนไปเลยครับเจอเจไฟที วิ่งเลยวิ่งพล่านเลย
ร้อนแรง
ผมโดนมาแล้วในเซิร์ฟประจำไอเนี่ยแหละไอเจ้าเนี่ยแหละไอเจ้าเนี่ยแหละตัวดีเลย
เย่เย
ไอเจพ่ลังเจไฟโอมืดแล้วพระเจ้าช่วย โอเครีบกลับไปกลับบ้านดีกว่าครับสักกำบอกกับบ้านตัวเอง ชั้นใต้ดินเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ก็ขุดได้กว้างพอสมควรครับ
โอเคแล้วเราก็เราจะคุยเห็ดไปเยอะๆเลยครับเห็ดตัวสำคัญแล้วตอนนี้เห็ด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 
ไม่รู้ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีบัวน้อย
เราอยากได้นมนายอ่ะโอ้โหว้าวว้าวว้าวช่วยด้วย ไม่ต้องละไม่ต้องเลยเดี๋ยวขอเวลาก่อน
เฮ้ยนั่นมัน spider นี่นะเฮ้ย spider เราเราต้องทำกับเรา spider ครับ
ต้องซักกำบอกกับมันใช่ไหมจบ
สกัมเบาะ
ช่วย
สกัมเบาะอู้สกัมเบาะ
และมี creeper ด้วยครับตรงนั้นมี creeper ตัวหนึ่งโอ้โห
เฮ้ย
ดีมาก
วิ่งครับ
texture pack เราให้ในคลิปที่แล้วครับทุกคนไปรับได้เลยครับผมให้ไปแล้ว What the hell
เมื่อกี้สวยนะฮะแต่ว่าตามมือกันนิดนึงว่าอ่ะโอ้ยนี่แหละสวรรค์ครับ
อะไรทำไมอ่ะ
มอนเยอะ
เหมือนเซิร์ฟเวอร์ของไอของแอดมินคนนั้นไม่มีผิดเลยครับไม่อยากเอ่ยชื่อต้องเรียกไปว่าคนนั้นเลยเนื่องจากว่าเดี๋ยว
ครับ
ถ้ารู้ละซวยกันยกแนวครับเพราะคนจะ add Skype เขาบานแน่นอน ชิมิ
ไม่ใช่ เฮ้ยคือต้องเรียก
และ
นามแฝงครับ
ใช้คน ผู้นั้นเลยครับเนื่องจากว่าไม่งั้น ชื่อของเขาจะถูกบันทึกอยู่ใน ในเนี่ยใน
ภาษาครับ
คลิปนี้แล้วก็โดน add Skype บานแน่นอนนะท่านแอดมินนะคนนั้น
คือต้องไม่ต้องแต่มันเป็นต้องเรียก
เราไม่อยากจะเอ่ยชื่อเนื่องจากว่า
เป็นนั่นก็ได้คือชื่อสกายกับชื่อในเกมคนละแบบกันไม่ใช่เหรอ
ครับแต่ว่าโอกาสซวยมีสูงครับเพราะ Skype ของเขาก็ชื่อแบบ เซนเซอร์ไม่พูดเดี๋ยวโดนจริงๆไม่งั้นคนที่จะซวยคือพวกเราครับ พอเอาชื่อไปเผยแพร่เราซวยแน่นอน
ครับอาจจะโดนแบบ โดนมีสกัมเบาะแน่นอนนะครับ
โอเค เราจะเสกชุดเกราะกันดีไหมเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยอย่าเสกอย่าเสกครับต้องไปล่าวัวเองครับ
โอเคได้ก็ได้แล้วแต่
เฮ้ย ผมขอใส่หมวกฟักทองมาหน่อยนะ ฟักทองฟักทองอ๋อฟักทองไม่มีกู
ฟักทองห้ามกิน
ไปล่าตัวเปล่าเนี่ยแหละ
โอเคแล้วก็ ก็ไอตอนเริ่มแบบใหม่โอ้โห เริ่มมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ เรามา
อะไรอะ
อันนั้นก็เริ่มมาก็เจอกับไอ้นี่ครับไอ้ spider เนี่ย
เฮ้ยมาช่วยผมหน่อยผมโดนลุมผมโดนลุมครับ
spider พี่ใหญ่เอาโห
มาเยอะเหลือเกินมันเยอะเหลือเกินอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่านะน้อง
โหมีทั้งพล snipe พลปืนมือระยะไกลเหรอมือระยะเหรออุ้ยโอ้ยโทษทีโอ้ย
อู้โทษครับโทษครับ อย่าตีผมนะอย่าตีผมนะผมเหลือเลือดเลือดเลือดนิดเดียวอ่ะ
วัวกัดวัวกัด เซิร์ฟเวอร์เรานี่วัวกัดมีสูงแน่นอน
กูกัดส่งครับ
<laughs> ก็ตบกันเองนี่แหละวัวกัด
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เกาะเรานี่ปลอดภัย Enderman ครับดูเพราะรอบๆเกาะเรามีแต่นี่ครับมีแต่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตกปลาเนี่ยว่ะครับตกปลา
ปลอดภัย Enderman ครับ
แล้วเหมือนเหมือนเป็นฐานทัพอ่ะ คือต้องหืม
ไหนครับชั้นใต้ดินอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนอะทางไหน ที่ฟ้าว่าสร้างไปแล้วอะอยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ชั้นใต้ดินอะนี่ไงเจอแล้ว
ก็อยู่ข้างหลังบ้านไง
วัวน้อยคอยรักขอนี่หน่อยซุปหน่อย
ซุปครับ
อืม
ซุปครับซุปเห็ดนะครับ
เราต้องใช้การดำรงชีวิตก็ไอตัวนี้แหละไอวัวตัวนี้แหละดำรงชีวิตได้ดีสุดแล้ว
วัวตัวนี้นะฮะมันก็วัวเห็ดนะฮะหาได้ตามรู้สึกก็เป็นเกาะเห็ดอะ
ครับ
ซึ่งพิกัดก็ไม่รู้นะ
ซึ่งก็เห็บมัน มันมีโอกาสสุ่มเกิดสุ่มสับ regen มาในแค่ประมาณเออ
คือถ้าเกิดอยากเจอจริงๆก็เข้าไปใน YouTube นะก็ว่าเออ seed Minecraft นะ
มันมี seed บอกครับแต่ว่าบาง
หนึ่งจุดสองจุดห้านะฮะ
แต่ถ้าเกิดใส่ seed ผิด
แล้วเขาก็จะมี seed ให้นะฮะว่าอันไหนเป็นอันไหนนะฮะถ้าคุณอยากเล่นจริง
ถ้าไม่ถ้าอยากแบบประสบการณ์โอ้ไม่ใช้นี่หรอก ไม่ใช้ seed หรอกเราหาเองดีกว่า
หายากนะฮะยากมากครับ
โคตร โอเหมือนแบบมันโอกาสเกิดแค่มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ เกิดใกล้ๆเราอย่างเงี้ยมีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างนี้ด้วย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
คือ regen มาเมื่อไหร่แต่โอกาสที่จะเจอสิ่งที่เจอเยอะที่สุดคืออะไรครับบอกไปเลยครับ
มันก็ยังไงวะ
เกิดมาอะไรเราเจอสิ่งเดียวเลยอะเกิดมาถ้าจะเจอไอ้อย่างนี้อย่างเดียวคืออะไรบอกไปเลยครับ
อะไรวะ
เป็น biome ที่แบบโอ้โห เกิดจนไม่ไกลเกิดแล้วอะครับง่าย
อ๋อคืออ๋อเป็นเป็นไบโอมป่านะฮะไบโอมอะไรเขาเรียกว่าไบโอมอะไรวะผมเรียก
ๆที่มาใหม่ที่มาใหม่อะ jungle biome อะ
ผมเรียกว่าไปรู้สึกผมไปดูมาผมเรียกว่าไบโอมโกโก้
โกโก้ครัน
กูขัน
jungle วิงเวียนศีรษะของลุงพี พอมันวิงเวียนศีรษะแล้วมันจะ เกิดมาทีไรก็เจออย่างนี้ทุกทีเจอไอ้ jungle อย่างเดียวครับ
คือผมผมเจอจนเบื่อแล้วอะ คือต้องพิมพ์ซื้อมั่ว
เกิด ผมไม่ได้พิมพ์ seed อะไรเลยอะผม spawn อย่างเดียวแล้วก็อะไรไหมครับแม่งเกิด jungle jungle ทั้งวันทั้งคืนเลย
ผม รู้ไหมครับผมผมพิมพ์นั่นครับผมพิมพ์อะไรอะ ผมพิมพ์ชื่อผมพิมพ์ชื่อผมเป็น
ครับ
seed อะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไปเกิดที่ jungle ใช่ไหม
ครับ jungle ทั้ง map เลยครับ
อู้เย่ bitches อ้าว
jungle ทั้ง map
อ้าวลืมเลยจะ craft อะไร <laughs> แปลว เอ้า
ถ่ายกันเพลินครับถ่ายกันเพลิน
ดู เราถ่ายผมถ่ายอยู่นี่ตอนนี้กำลังถ่ายมันๆเลย เราถ่ายจนดูว่าไม่มีอะไรจะทำกันกันบ้านก็เสร็จบอกไปแล้วในเมื่อกี้
บอกว่าการบ้านผมชอบทำตอนเช้าครับ
ของผมไม่ได้มีเพราะวันนี้มีแต่งานในบ้านโอ๊ยไม่บอกกันเลยนะว่าตรงนี้มันไม่ได้นี่ไว้ให้
เอาอะไรมาอุดหน่อย
ขุดขุดแรกขุดแรก digger ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์นูน digger มันแน่
ดี
dig มันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟนั้นนะอ้าวโหขุดแบบไม่เกรงใจจริง
ขุดกันแบบไม่เกรงใจอ่ะ ปั๊มปั๊มมีปัญหาเปล่ามีปัญหาเปล่า
ๆกำบ่
เอ้ยอย่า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 จะหมดแล้วเหมือนกันเลือดอะ
ใครทักมาวะ อ๋อนี่อะไร
อย่าเหมือนกันนะอย่าอย่าอย่าตบผมเด็ดขาดแล้วตอนนี้เลือดเหลือน้อยมากอะ
ผมเหลือเต็มแล้วครับ เอามาทุบเห็ด
มีมีนะไม่ต้องกินแล้วโอเคได้แล้วเริ่มรู้สึกดีแล้ว หิวเหี้ยอะไรพลังยังเหมือนเดิม <laughs> ล้อนายเล่นเออเฮือ พลังยังเต็มเปี่ยมอยู่เลย พลังยังเต็มเปี่ยม
เป็นตุ๊กแมนได้ไง เฮ้ย
ยังผมเป็นซูเปอร์แมนจริงๆป่ะล่ะ
ขุดหาซากซูเปอร์แมนที่เขาใหญ่ อะไรเงียบเลยอะ
ผมไม่รู้ดิเงือบแดกอยู่มั้ง เงือบกินอยู่ครับขอโทษทีที่หยาบคายผมไม่อยากหยาบคายเนื่องจากว่าเสียงผมมันไม่เหมาะกับการหยาบคาย หุย
ทุยทุย
พูดเลยหนาวโอ้ยพูดไร้สาระโอ้เรามาขุดบ้านทำบ้านกันก่อนดีกว่า
ทุย ทุยทุย
แต่เราลงคลิปทีนี่ต้องเข้าใจด้วยครับว่า YouTube มันจะเป็นอะไรนักหนาของมันอะง่ายๆลงโอ้โห
หัว
ลงทีอยากร้องไห้อะ ถามเซนครับเซนก็เคยลงแน่นอนผมว่าชัวร์เลยครับ
ไม่เคยครับ
เอ้าดูมัน
ไม่เคยจริงๆผมไม่เคยถ่ายคลิปแล้วผมก็เคยลงอะไรด้วย
แต่ว่ามันโหลดแบบโอ้โหใช่ไหม
ครับก็นะขนาดโคสถานสั้นๆนี่ยังโหลดตั้งนานนะผมรอดูอะ
แนะนำครับว่าต้องโหลดตัวโปรแกรมมาครับผมมีให้ นะแต่ว่าไม่แจกในคลิป เดี๋ยวนักรีวิวเกมจะเพิ่มขึ้นจนแบบ ล้นหลาม
หลามนะฮะ
ตอนนี้ก็มีเยอะแล้วเนี่ย
กระแสพี่ออยครับกระแสพี่ออยครับ
คนแรกมั้งพี่ออยมั้ง
กระแสพี่ออยเยอะเหลือเกิน
เอ้ยคนแรกคือชาวต่างชาติเออ สกราวกันจังเลยพวกเรา
แต่แต่ผมผมบอกว่าคนผมบอกว่าไม่ใช่คนแรกนะผมว่ากระแสที่เขาตามกันคือตั้งแต่พี่ออย cast เกมมาเนี่ย
นั่นแหละมากันยาว
มันโอ้โหมันเพิ่มขึ้นแบบยังไงอะ
แต่สำหรับบางคนไม่เกี่ยวครับบางคนเขาน่าจะ cast เองอย่างเช่นพี่เบย์อะไรเงี้ยเขาอยาก cast เองเราบอกว่าเขาไม่ได้ครับว่ากระแส
กับผมเบลิเฟอร์
นั่นแหละเขาไม่นั่นครับเขาไม่ได้ตามกระแสเขาเป็นแบบ อยาก cast เองอะไม่มีอะไรทำ
มาก่อนครับ
แล้วมีคนผมก็มาก่อนใครเลยซ้ำแต่ว่าอ่ะรู้ไหมครับ กูไม่มีปัญญาจะลงคลิป <laughs> ลงไม่ไหว ความจริงรีวิวไปหลายเกมแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวข้างบนด้วยครับข้างบนเอ้ยมาตรงนี้ก่อนดี
หืมหืมหืม
อยู่ตรงนี้ตรงนี้อุดครับอุด
อ๋ออุดด้วยตรงนี้ฐานแต่อุ้ย
โอ้สวยนะเนี่ย
สวยตรงไหนวะ ปึ้ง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 อ่ะฮัลโหล มองหน้า มองหน้า สักกำบอ
เฮ้ยอย่าตีครับ
เดี๋ยวตายใช่ไหม ตายทีเราต้องนั่งเซกันไหมอ่ะ อย่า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 ถือดาบเหล็กมาเลย โอ้โห โอ้ยกว่าอีก
วัวแสนรักวัวน้อยคอยรักอ่า
หัวน้อยน่ารักอ่ะ สไปเดอร์
นี่ต้องทำธนูให้ได้
เฮ้ย อย่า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 
อีวันนี้ต้องตกปลานะครับสกัมบะไปสกัมบะครับ
โอ้ยนายมันกระจอกครับ นี่ต้องอย่างนี้ครับ
เอาเงินฟาดหัว
<laughs> นี่ไงเงินฟาดหัว
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวจบคลิปวันนี้ด้วยการเงินฟาดหัวดีกว่า มันดี ไม่เอา
เฮ้ยอย่านะครับผมเอาดาบเหล็กนะครับ
โอ้โหตายก็เริ่ม
เจไดครับเจได
เจไดเจอเดี๋ยวเจอเจเงินครับ
เฮ้ยต้องเก็บพีซีครับ
เจอเจเงิน เจเงินเจทอง เนี่ย
เจทองมีที่ไหนวะเปลืองเงินเปลืองทองจริง
เอาทองตบหัวไง
เฮ้ยวันนี้คีปเปอร์น้อย
เฮ้ย
เอาเงินฟาดหัวเอาเงินฟาดหัว
ไม่
ปุ๊บระเบิดเกิดเป็นกูกูครันช์
เกลือไป
โอ้มึงนี่
creeper ทำไมต้องระเบิดทุกเวลานี้ทุกทีเลยงงมาก
อะไร เย่มันเป็น
เราเตรียมลงเลวีนดีกว่าครับ ผมไปเลวีแล้ว โอเค
เป็นระบินเหรอคุณไปแล้วกันผมไปอยู่เพราะว่าผมอยู่ที่บ้าน
ก็อีเวลินดัมนั่นแหละที่แกบอกว่าที่เมื่อวานบอกก็เจออะนั่นแหละ
อ๋อครับดูผมไปด้วยครับนะ
มา มาแล้ว มาก่อนแล้ว มาถึงก่อนแล้วไม่ต้องแล้ว
มีไฟไหม
นบ
นูบนูบป่ะนูบป่ะเฮ้ยต้องเตรียมดินไปด้วยไม่งั้นเราอาจจะตายได้ครับ
อ่ะครับ โอเค แล้วก็เราจะพักสักครู่ครับ แล้วหลังนี้เมื่อกี้กลับมาครับ เนื่องจากว่า ตาเรียกไปทำงานครับเลยต้องมานี่กันก่อนครับ
มาครับ
นั่น แอบเซตเลย แอบ set game mode เลยดิใส
หรือไม่คือผมบินเล่นเฉยๆไม่ทำเองครับ
บินเล่นทำไม บินเล่นเพื่ออะไร
โอ้ไม่มีความเป็นนัก adventure เลยอะ
โอ้นายนี่ไม่
อะไรอะ
hardcore เลยอะโอ้ เกือบมุ้ย
อยากไปเปล่าเฮ้ย
โอ้ มีตัวดีมาอยู่ตรงนี้ด้วย ตบมั่ง ตบมั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
เมื่อกี้ตกไปยังไงวะ
โดดลงมาทางน้ำไง
หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
กากครับกาก
ตาย
ห่วย
พอยัง
ห่วย
คุณมีฐานอ๋อมีฐานด้วยอ๋อ
โอ้ยอย่าโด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 เหล็กกูเหล็กข้าน้อยอย่าโดอย่าโดแน่แน่แน่
ไม่ใช่นึกว่า อะไรอะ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 
สกัมบอ
สกัมบอ
อย่าอย่าตบนะตกเลยแหละตรงเนี้ย
โอ้โห
มีลึกอีกกว่านี้ด้วย โอ้โห อย่าคุด เดี๋ยวก็ตกลงไปพอดี อู้อู้เจอเลวีนตอนใกล้เกิด ตอนที่ใกล้ที่เกิดนี่ถือว่าอะไรที่ดีมาก ดีมาก
ครับ เมื่อก่อนผมถือว่าไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นโทหลางลายครับ
ทำไมอ่ะ
อู้
เฮ้ย โดเหล็กไปสองก้อน โอ้ยเพิ่งแก่แก่นี่มัน hardcore
หนูกลัว
โดวาคินเหรอโดวาคินเนี่ยเดี๋ยวมีโดวาคินตบกลับ
ไม่ขุดตรงผมยืนพอดีไง
โอเค เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าอุ้ย เสียงนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังรอด
กูลืมพกซุปเผ็ดมาด้วย
พกมาตลอดเวลาสามสิบชั่วโมง อุ้ยแหลกแหลกอุ้ยแบบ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  you speed โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักบัก
วันนี้ผมมีไฟจำกัดแค่สี่ดวงนะฮะระวังด้วยนะฮะ
no บักอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เย็ดโดเกือบไปเมื่อกี้บักครับผมบักเลยต้องมาทีพีมาหาเนี่ย
ปักอะไรอะ
บักติดไงเดี๋ยวไปดูในคลิปเองแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอะไรจะจะเห็นให้เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับบักอะ
ดูวาคินดูวาคิน
ยังมีเลวีนข้างในอีกโอ้โหเลวีนซ้อนเลวีนของแท้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับไปวินซอลวินครับ
เหมือนที่ เอ็กคอร์สเคยบอกครับเป็นเลวินซ้อนเลวีนนี่มันเลวีนซ้อนเลวีนของแท้เลยโอ้โหดู มีเลวีนบนนั้นยังจะมีเลวีนตรงนี้อีกโอ้โห
โอ้ไฟจำจำกัดนิดนึงนะฮะ
ผมไม่ปักไฟครับผมทำเหมือนทำในเซิร์ฟประจำเลยไม่ปักไฟ
คือไม่ปักไฟจะมี
อู้
จะอาจจะมีอะไรกลับมาก็ได้นะครับ
โอเค ก็ทางกลับแล้วก็กด back ไงครับจบ
ทางกลับกด game mode ครับ
ทางกลับเก็บโหมด เป็นวิธีหลักเลยครับถ้าเราเล่นเซิร์ฟตัวเอง
อุ้ยแหละ
แหลกอะไรครับแหลกอะไรยังไม่แหลกเลย
แต่คือ
โอ้โห
โอ้โหข้างหน้า เฮ้ยมีตรงนี้มีเหล็กครับขุดหน่อยครับ
ไม่คูดอะผมไปข้างบนดีกว่า โดเยดโดโคลามาสเส้นทางมันช่าง มันช่าง มันช่าง โอ้โห
ถ้าเกิดผมตายผมขอคีทีฟหน่อยนะครับเพราะว่า
อืมเสกของกลับให้ได้อนุญาตเซิร์ฟเวอร์นี้อนุญาต
ผมดินมาเก็บของ
แต่ถ้าเสกของอื่นที่ไม่เกี่ยวมาผมจะคิวทันทีเลย
เจกเพชร
นั่น ไอ้นั่นแหละจะคิวทันทีเลย
ไม่ใช่ว่ามีอาบินอนหมายด้วยนะ
มีก็นี่สอนสามอย่างแล้ว
เลวินซอฟเลวินหล่อซอสเลวินซอสอาบินอนหมายซอสเอ็นอะ
อบัน อบันดอนไมครับอบันดอนมึงอ่านอบันเดนทำไมครับอ่านผิดแล้ว
อ่ะ สกัมบะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าสกัมบอมตบก่อนเอาดิ
เจไดเจได
เจไดเจไดโอ้ยดาบเพชรหรือเปล่าวะน่ะทำไมมันใหญ่แปลกๆอะ
ไม่ใช่ ดับเหล็กครับดับเหล็ก
ลองลองเจไดให้ดูดิเจไดดูดิ เจไดเจไดก่อน
เจไดเจได
หันมาหาผม หันดีๆมองไม่เห็น เออโอเคใช่ดาบเหล็กถ้าเป็นดาบเพชรนี่จะเจไดไม่ไม่ถึงหมดนาน
พัดลตต้า
เรารีบคีทีโมดก่อนก่อนเลยครับตอนนี้ไปละ ขึ้น
บ๊ายบายครับ
แล้วมาตรงนี้ครับปรับ
การกระโดดเพียนเพียนนิ่งครับ
เอ้ย
เฮ้ยอย่าพัก ออกมาดิ
ไม่ใช่ขุดอยู่ขุดอยู่มองไอ้เหี้ยผักกูต้องทำอะไร
ไม่ผักครับ
โอเคดีนะไปเคลียร์โทษเคลียร์ที่หมดทันไม่งั้นละ จบแน่
ขึ้นแล้วนะ
ตรงนี้มี iron แต่เราไม่ขุดเรารีบขึ้นกลับบ้านเถอะก่อนที่จะตกกันมากกว่านี้
เสกเพชรเสกเพชร
อย่า
รอเล่น
เสกเมื่อไหร่ผมจะเปิด inventory ดูแม่งเลย เพื่อเป็นการไม่เพื่อเป็นการมีความใสสะอาดนะครับ โยนของทั้งหมดมานี่เลยครับโยนมาที่ไอวัวตัวนี้เลยจะวัวตัดสินครับมาเลย
หนึ่งโอ้ยทำไมวิ่งไม่ได้วะ เท้าอ่ะ
สีเรียบร้อยแล้วโอเค เริ่มกำลังจะมาหานี่นะมาดูบ้านเราซึ่งโอ้โหเหล็กยี่สิบก้อนแหลมเลย
เปิด inventory ดูด้วย
ฮะ
ดูได้เลยเปิด inventory ดูด้วยแป๊บนึงเอาเข้ามาก่อน
โอเค
วิ่งไม่ได้ครับทำไมวิ่งไม่ได้วะ
หิวไงดูดิ
เออว่ะผิว
เออ โอเคเดี๋ยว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 เหล็กหกก้อนเก่าโอเคแล้วเราจะ เอาเคลดินเหนียวเก็บไปด้วย
หิว
กี่นาทีแล้วเนี่ย
กี่ทีแล้วครับ
เราไม่ได้นับเลยนะเนี่ยผมไม่ได้นับเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ตัดเวลาด้วย
เป็นไทยไร้สาระนะครับ
ไร้สาระ part สองไป part สองยังดึงว่าจะดึงท่านบอลมาแต่เขาไม่สนใจแล้วก็เลยต้อง <laughs> สองคนก่อน
เล่นเลยเลยอย่างเดียวเลย
ตบตบตบประตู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  เดี๋ยวเล็กตาซอยห้าบาท จะจะ เล็กตาซอยห้าบาท ร้อย
ซอยห้าบาทเล็กตาซอยเล็กตาซอย
เอ้ย เอ้ยเล็กตาซอยเล็กตาซอยเอ้ยอย่าอย่าเล็กซอยอย่างงี้เล็กซอยนี้ไม่เอาเล็กซอยนี้ไม่เอา
เสกดาบเพชรตีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะอย่าอย่า
จะซอยห้าบาทเทียบดาบด้วย
เล็กตาซอยห้าบาทปักปักคลิปก่อนเนี่ย ปักปัก
ห้าบาท
นี่มันจะซอยเย่มันจะซอยเย่
เฮ้ยใหญ่
เต็มกล่อง ไปเลยกู
เล็กตาซอยเดี๋ยวเล็กตาซอยโอ้ย เล็กตาซอยเล็กตาซอย
เอาปิวเลย
เล็กตาซอยโอ้อยากกินดิ
เข้าบ้านด้วยปิดประตูทำไม
ปิดประตู ก็
เฮ้ยอย่าตบอย่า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 วิ่งมานี่
ครับ
อ้าวครับนี่แล้วเหรอ เบ็ดตกดูดิเขาจะตกปลาได้กี่ตัวกัน
ไม่มีครับ
ตืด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  เฮ้ย เฮ้ยเอาอย่าเบ็ดมาเกี่ยวอย่าเบ็ดมาเกี่ยว โอ๊ยเจ็บ เกี่ยวเบ็ดได้ด้วยลองเกี่ยวเบ็ดดิเกี่ยวเบ็ดดิเกี่ยวได้เหรอ
สกับก็ ใช่ครับ
อุ้ย โอ๊ย อุ้ยหูอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอ่ะเจ็บแท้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 
เจ็บแท้
เงินฟาดหัวเงินฟาดหัวเอาหยิบผิดเอาเงินฟาดหัวเงินฟาดหัว
เบ็ดพิฆาตเบ็ดพิฆาตเบ็ดพิฆาตครับพิฆาต
เงินฟาดหัวเงินฟาดหัวโอ้ยโอ้ยไม่คาดโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บแท้โอ้ยเจ็บแท้
เบ็ดพิฆาต
โอ้ยเจ็บแท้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 
เบ็ดพิฆาตแล้วเบ็ดพิฆาต โอ้เราไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
พอแล้วพอแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่เข้าตบให้มันกันเลยเป็นการจบคลิปปิดจบคลิป
ข้าวนะ
เตรียมพร้อมครับทุกคนกินแอปเปิลทองเลยครับเสกแอปเปิลทองมาได้เลยอันนี้ อันเดียวพอครับอันเดียวพอทุกคนอันเดียวพอ เสกเลยครับ เรามากินเพื่อดวลดาบกัน ตายคือตายเนี่ยดูโอ้โห พอยชั่นนี่เหรอ
ดุนดาบเหรอดุนดาบเหรอ ดุนดาบเหรอ กินนมครับกินนม โอ้ยกินนมกินนมกินนมดิวะ
นี่ไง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 ได้กระซอยห้าบาท
เอ้ยเพิ่งเพิ่งกินเดี๋ยว
<laughs> จบครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ